สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ด้านขวามือเป็นมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ซ้ายมือสถานีตำรวจ และถัดไปเป็นที่ว่าการอำเภอพุทธมณฑล ผมกำลังพาทุกท่านเดินทางไปดูถนนศาลาธรรมสพน์ที่เชื่อมต่อระหว่าง อำเภอพุทธมณฑลครับที่ออกจากถนนพุทธมณฑลสายสี่ไปสู่ถนนพุทธมณฑลสายสองกันครับ ซึ่งถนน ศาลาธรรมสพน์ สามารถใช้ในกรณีที่ถนนบรมราชชนนีรถติดครับใช้เลี่ยง รถติดได้ครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นตลาดศาลายาครับตลาดสดศาลายา ด้านซ้ายมือข้างหน้า เห็นเหลืองๆครับซ้ายมือนี่ครับตลาดสดศาลายาข้างหน้าเป็นถนนพุทธมณฑลสายสี่ครับ ตรงไม่ได้ต้องเลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถครับ กลับรถข้างหน้า กลับรถแล้วขับตรงไปครับไป ตัวพุทธมณฑลไปถนนอุทยานไปถนนบรมราชชนนีได้ครับขับตรงไปเนี่ยครับ เดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายข้างหน้าใช้ทาง ลัดไปดีกว่าครับไปทางถนนศาลาธรรมสพน์ครับ ขับตรงไปเลยครับตามเส้นทางนี้จะไปโผล่ที่ถนนเรียบ คลองทวีวัฒนาแล้วเลี้ยวซ้ายข้ามคลองทวีวัฒนา เข้าสู่ถนนศาลาธรรมสพน์มุ่งหน้าตรงไปยังถนนพุทธมณฑลสายสองกันครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางกันเลยครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเรียบคลองทวีวัฒนาครับถ้าตรงไปจะไปโผล่ที่ถนนบรมราชชนนีครับเราเลี้ยวซ้ายข้ามคลองทวีวัฒนา ข้ามคลองเข้าสู่ถนนศาลาธรรมสพน์ครับมุ่งหน้าตรงไปครับ ไปโผล่ที่ถนนพุทธมณฑลสายสามก่อนครับก่อนที่จะถึงถนนพุทธมณฑลสายสอง เราดูวิวทิวทัศน์กันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ถนนศาลาธรรมสพน์เขาทำดีแล้วครับสร้างเสร็จเรียบร้อยขับสบายครับ ถนนเส้นนี้สร้างคู่ขนานกับทางรถไฟ ข้างหน้าเป็นสามแยกเลี้ยวซ้ายไปศาลากลางตรงไปถนนพุทธมณฑลสายสามเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าเป็นทางโค้งเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ ข้างหน้าเป็นถนนพุทธมณฑลสายสามบังคับเลี้ยวซ้ายครับ ตรงนี้ไม่เปิดจุดตัดครับ เลี้ยวซ้ายไปกับรถข้างหน้า ข้างหน้าเป็น สิ้นสุดถนนพุทธมณฑลสายสามครับ เรากลับรถข้างหน้า กลับรถครับ ขับตรงไปไปถนนเพชรเกษมไปถนนบรมราชชนนีครับ ก็ขับตรงไปเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายแล้วขับตรงยาวเลยครับตรงไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสายสอง แขวงศาลาธรรมสพน์เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครเลยครับ ข้างหน้าเป็นถนนพุทธมณฑลสายสองครับเลี้ยวขวาไปถนนบรมราชชนนี ไปถนนเพชรเกษมครับเลี้ยวซ้ายไปไม่ได้ครับเป็นสิ้นสุดถนนพุทธมณฑลสายสองครับ เราต้องเลี้ยวขวาอย่างเดียวครับเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายสอง มุ่งหน้าตรงไปครับเลี้ยวซ้ายไปถนนสวนผักไปถนนบรมราชชนนีไปถนนเพชรเกษมตรงไปครับ ข้างหน้าด้านขวามือเป็นตลาดพุทธมณฑลสายสองครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงถนนพุทธมณฑลสายสองแขวงศาลาธรรมสพน์ เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ